สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะว่ามีใครแอบชอบเราไหมช่วงนี้เนาะ มาดูว่ามีใครแอบชอบเราไหมนะคะ ช่วงนี้จะมีไพ่ให้เลือก3กองนะคะ สามารถกด stop ไว้ได้นะคะ อันนี้คือกองที่1นะคะ กองที่1อันนี้คือกองที่1นะคะ1อันนี้คือกองที่2 2นะคะ2มีใครแอบชอบเราไหมนะคะ ช่วงนี้ อันนี้คือกองที่3ค่ะ3 3โอเคนะคะ อันนี้คือ1นะคะ1อันนี้คือ2นะคะ2อันนี้คือ3นะคะ3โอเค ใครอยากมีตั้งสมาธิแล้วก็เลือกก็สามารถกด stop แล้วก็เลือกไพ่ได้เนาะ แล้วก็ใครอยากฟังแบบเร็วๆก็สามารถแบบปรับให้มันเร็วๆได้นะคะ โอเค เรามาดูกองที่1กันนะคะ ว่าใครมีใครแอบชอบเราไหมนะคะ สำหรับคนกองที่1ให้ดูหน้าไพ่ก่อนนะคะ มีใครแอบชอบเราไหม โอเค ชัดเจนเลย ไพ่กองนี้ดีมากๆเลยนะคะ ถามว่ามีใครแอบชอบเราไหมนะคะ คนกองที่หนึ่งบอกเลยว่า มีคนแอบชอบคุณนะคะ แอบชอบคุณ ถึง2คนเลยนะคะเนี่ยหนุ่มน้อยแต่เป็นหนุ่มน้อยคนอายุไม่เยอะหนุ่มน้อย2คนนี้นะคะเนาะคนนึงถือเหรียญอีกคนนึงถือถ้วยหมายความว่า คนคนนี้เป็นคนที่เก่งงาน อีกคนเป็นคนที่เก่งงานทำงานเก่ง อีกคนก็เป็นคนที่แบบว่า ผู้ชายแนวโรแมนติกแนวโรแมนติกแบบมันก็แบบ คือทั้งผู้ชาย2คนเนี้ยคิดกับเราถึงขนาดขั้นวิวาเลยนะถึงขนาดขั้นวิวาเลย เป็นคู่ครองเป็นครอบครัวกันเลย เป็นคู่ครองเป็นครอบครัวกันเลย คนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะซึมเศร้าหงอยๆเงาๆหรือเปล่าเนาะ อาจจะแบบว่าเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่คนเดียวเนาะ เป็นคนที่มีอดีต มีคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบว่าเคยเจ็บกับความรักมาเยอะ เคยเจ็บกับความรักมาเยอะนะคะ จนคุณแบบว่าบางคนนี่ถึงขนาดแบบไม่มองหาความรักแล้ว ถึงขนาดแบบว่าไม่มองหาความรักแล้วแบบไม่อะไรแล้วอย่างเงี้ยไม่อะไรแล้วอยากแบบว่าอยากมีความสุขกับการอยู่กับเพื่อน มีความสุขกับการอยู่กับแม่ มีความสุขกับการอยู่กับครอบครัว แต่สุดท้ายแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็มองเห็นนะคะ มองเห็นว่าคุณเนี่ย เหมาะสมที่จะได้รับความรักที่ดีๆ ก็เลยมีคน แอบชอบคุณอาจจะเจอกันทางโซเชียลออนไลน์ได้อาจจะเจอกันทางโซเชียลออนไลน์ได้ในขณะที่คุณกำลังเยียวยาตัวเองกำลังดูแลตัวเองคุณอาจจะเจ็บกับความรักครั้งเก่าๆมาเยอะเนาะคุณกำลังเหมือนแบบกำลังเยียวยาตัวเองกำลังรู้สึกว่าดีขึ้นกำลังรู้สึกว่า อยู่กับครอบครัวมีความสุขในขณะที่คุณกำลังดีขึ้นก็มีคนมาแอบชอบคุณ เนาะมีคนมาปลุกไฟในตัวคุณอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมคะเป็นไพ่จุดเทียนปลุกไฟในตัวคุณอีกครั้งหนึ่งความรักครั้งนี้มันจะเป็นความรักที่มั่นคงนะเป็นความรักถึงขนาดขั้นวิวาห์เนาะก็ขอให้คุณคิดดูดีๆแต่ถามว่ามีใครแอบชอบเราไหมมีแน่นอนถึง2คนเลยดีใจด้วยนะคะคนกองที่1ค่ะ ต่อไป คนกองที่2นะคะ เรามาดูกันค่ะว่า คนกรองที่2มีใครแอบชอบคุณไหมนะคะ สำหรับคนกองที่2คือไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบนี้คนกองที่2ใครแอบชอบคุณ เดี๋ยวจะหยิบไพ่ให้ดูนะคะว้าวไพ่ใบนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ มีคนแอบชอบคุณแน่นอนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วหรือเปล่านะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ อาจจะคน ออกแนวคนรักเก่านะคนที่เคยเดินจากกันไปคนที่เคยทะเลาะวิวาทเดินจากกันไปเนาะอาจจะแอบไปมีคนอื่นหักหลังคุณหรือว่าคุณนั่นแหละแอบไปมีคนอื่นหรือว่ายังไงก็แล้วแต่จบไม่สวยบอกเลยว่าจบไม่สวยเนาะแอบไปมีคนอื่นมันเป็นความสัมพันธ์ซับซ้อนคนกองที่2มันเป็นความสัมพันธ์ซับซ้อนหลังจากที่เขาเลิกลากับคุณไปแล้วก็ไปมีคนอื่นอะไรก็แล้วแต่นะหลังจากที่ว่าเราจบกันไปแล้วเนาะก็อาจจะเป็นคนเก่าที่กลับมาคุยหรืออะไรก็แล้วแต่คนกองที่2นะ การ สาเหตุที่เราเลิกลากันตอนนั้นเนี่ยเราก็มีทิฐิกันเนาะเลิกลากันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าด้วยความที่เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไร perfect หรือไม่ก็แบบเป็นคนที่หยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้เขาเป็นคนที่แบบเข้าอกเข้าใจเขาเนาะเข้าอกเข้าใจเขาแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าทุ่มเทเพื่อเขานะคะมันเลยทำให้เขาวันนี้มันเลยทำให้เขาแบบว่าคิดได้มันเลยทำให้เขาแบบว่าคิดได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมีความใจเย็นมีความแบบว่า คิดได้เห็นอกเห็นใจกันอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็เลยแบบว่าด้อมด้อมมองมองคุณอยู่นะด้อมด้อมมองมองคุณอยู่เนี่ยคนคนนี้เลยออกแนวคนรักเก่าออกแนวคนรักเก่านะแต่ถามว่ามีสิทธิ์เป็นคนใหม่ได้ไหม น้อยนะคะถ้าจะเป็นคนใหม่คือน้อยคนคนนี้แอบมองเราอยู่ถ้าเราให้โอกาสเขาเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะวิวากับเราเลยไพ่อันนี้ชัดเจนมากคือไพ่การวิวาแต่งงานแล้วก็ สร้างครอบครัวไปด้วยกันได้เลยนะคะคนคนนี้ด้อมๆมองๆเราอยู่เนาะอ่ะทีนี้อยากถามว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนบุคลิกประมาณไหนนะคะคนคนนี้เป็นคนบุคลิกประมาณไหนคนคนนี้น่าจะเป็นวัยทำงานแล้วนะคะน่าจะเป็นคนที่แบบวัยทำงานแล้วแล้วก็ 30ขึ้นไปอะค่ะเป็นคนหรือไม่ก็เป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะแต่น่าจะเป็นคนมีอายุเขาบอกว่าคุณเยียวยาเขาได้นะคะคนคนนี้โอเคเลย เขาน่าจะเป็นคนติดโทรศัพท์ด้วยแหละ โอ้โหแต่เขามารอบนี้เขาเป็นคนรักครอบครัวโอ้เป็นรักครั้งใหม่ดีมากเลยโอ้โหออกแนวคนรักเก่าเลยค่ะออกแนวคนรักเก่าชัดเจนมากคนกองที่2บอกเลยนะโอ้โหเป็นการสร้างครอบครัวชัดเจนนะคะเป็นการสร้างครอบครัวออกมายืนยันเลยค่ะโอ้โหวิวากันเห็นไหมคะไพ่ตองคู่ไพ่คนละสำรับแต่ว่าออกมาเหมือนกันดีมากเลยนะคะโอเคเนาะก็ขอให้สมหวังนะคะคนกองที่2ก็หมอก็คงไม่มีอะไรจะพูดต่อก็คงไม่มีอะไรจะพูดต่อเพราะว่าไพ่ออกมาดีมากชัดเจนคนคนนี้อาจจะติดโซเชียลเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับหนักหนานะคะมันก็ไปกันได้การกลับมาครั้งนี้คือคิดได้แล้วกับเนื้อกับตัวแล้วเนาะแต่คุณจะให้โอกาสหรือไม่ให้นั่นก็แล้วแต่คุณเพราะว่าครั้งที่แล้วเขาคุณกับเขาก็เจ็บกันอยู่พอสมควรเนาะอยู่ดีๆก็เงียบหายไปก็มีนะอยู่ดีๆก็ไปมีคนอื่นเลยอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะต่อไปคนกองที่3เนาะ สำหรับคนกองที่3มีคนแอบชอบคุณไหมนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะกองที่3ก็คือไพ่ใบนี้ไพ่ความสุขความสำเร็จคนกองที่3เนี่ยอาจจะเป็นคนที่ประมาณว่าอยู่ด้วยตนเองได้แล้วทำงานได้แล้วมีความสุขกับตัวเองมีความสุขกับการทำงานแล้วนะคะแต่เดี๋ยวมาดูกันว่ามีใครแอบชอบคุณไหมนะคะคนกองที่3ว้าวคนกองที่3ก็มีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะ ชัดเจนค่ะ คนกองที่3ต้องบอกว่ามีคนแอบชอบคุณแน่นอน เยอะเลย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่อารมณ์เหมือนแม่คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คนอื่นด้วยความที่ว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะช่วงนี้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่แบบ คือคุณผ่านอะไรมาเยอะคุณผ่านมรสุมชีวิตมาเยอะคุณเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่สวยขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่ฉลาดขึ้นเป็นคนที่เป๊ะขึ้นอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าอะไรแต่ คุณเป็นคนที่แบบว่าตอนนี้คุณสามารถเผื่อแผ่ความรักให้คนนั้นคนนี้คุณแผ่เผื่อค่ะคุณเผื่อแผ่ คุณสามารถให้ความรักกับคนนั้นคนนี้โดยที่คุณไม่หวังผลประโยชน์ไม่หวังอะไรทั้งนั้นคุณให้เฉยๆเลยเนาะด้วยความที่คุณผ่านโลกผ่านอะไรมาเยอะคุณเข้าถึงธรรมเข้าถึงธรรมเข้าถึงบุญเข้าถึงอะไรก็แล้วแต่คุณมีบาดแผลเยอะจริงๆค่ะยอมรับว่าคุณมีบาดแผลเยอะจริงๆคุณพร้อมมากตอนนี้คุณบอกเลยว่าถ้าชีวิตคุณจะเจออะไรก็แล้วแต่คุณพร้อมมากจะเจอเรื่องที่ดีเรื่องที่ร้ายเรื่องอะไรก็แล้วแต่คือคุณพร้อมมากคุณพร้อมมากคือพร้อมที่จะปล่อยวางพร้อมที่จะแบบว่าปลดปล่อยตัวเองค่ะคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเนาะ คุณไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายคุณโฟกัสที่เรื่องงานคุณโฟกัสที่เรื่องงานเพราะว่างานคุณกำลังรุ่งคุณประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องของการงานแล้วก็กัลยาณมิตรที่ดีคุณเจอกัลยาณมิตรที่ดีและที่สำคัญช่วงนี้คุณมี sense ด้วยนะที่สำคัญช่วงนี้คุณมี sense ด้วยนะมีใครบางคนกระซิบบอกคุณนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เนาะมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น sense เก่าๆของคุณนางฟ้านะคะนางฟ้าเข้ามาบอกคุณว่าสิ่งที่ไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่มันได้หลุดลอยไปจากชีวิตคุณแล้วต่อไปนี้ชีวิตคุณจะเจอฟ้าหลังฝนถามว่ามีใครแอบชอบคุณบ้างเยอะมากหนึ่งอาจจะเป็นทหารตำรวจข้าราชการเห็นไหมคะชายหนุ่มนักติดชายหนุ่มอารมณ์ดีชายหนุ่มโรแมนติก ชายหนุ่มโรแมนติกมีเซอร์ไพรส์บอกเลยมีเซอร์ไพรส์บางคนเป็นชายหนุ่มแนวแบบเขาเรียกว่าทรงโจรโดนใจหรือว่าทรงแบบบ้าระห่ำทรงแบบเข้ามาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวเลยเนาะบางคนก็เป็นชายหนุ่มนักรักโรแมนติกทำงานเก่งอะไรแบบนี้โอ้โหปังมากโอเคเดี๋ยวทีนี้แม่หมอจะมาเจาะลึกว่า คนที่จะเข้ามานั้นดีไหมนะคะดีไหมเนาะโอเคไหมแม่หมอจะขอสแกนนิดนึงนะคะนิดนึง ดีมากเลยค่ะคนกองที่3ก็ดีเนาะมีเซอร์ไพรส์นะคะคนกองที่3มีเซอร์ไพรส์คำว่ามีเซอร์ไพรส์เนี่ยอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้หรือว่าคนที่รักกันคนที่เคยรักกันมาก่อนหรือว่าคนที่แบบว่าเราคาดไม่ถึงเอาอยู่ดีๆเอาทำไมมาอยู่ดีๆทำไมโผล่มาอะไรยังไงเนาะว้าวคุณบอกเลยว่าด้วยความที่คุณรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็คุณเห็นค่าในตัวเองมากขึ้นแล้วก็คุณพร้อมที่จะเผื่อแผ่ความรักออกไปคุณไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไปโฟกัสที่ความรักอะไรมากมายด้วยความที่คุณแผ่ความรักไปให้คนอื่นมากมายมันทำให้ความรักของคุณไปเข้าตาใครบางคนเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวแม่หมอจะสแกนว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยมากมายเลยเนี่ยที่คุณจะเลือกเนี่ยเป็นคนดีทั้งหมดเลยไหม อ่ะชายหนุ่มที่ว่าเป็นทหารข้าราชการอะไรพวกนี้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์คนคนนี้น่าจะเป็นแฟนเก่านะ เนาะเนี่ยอาจจะมาตามมาง้อคุณอะไรหรือเปล่าเขาอกหักมาค่ะเขาอกหักเขาเจอความรักสองเศร้าสามเศร้าหรือไม่เขาก็คิดถึงคุณหรือว่าลืมคุณไม่ได้เนาะเขาอาจจะคิดถึงคุณหรือว่าลืมคุณไม่ได้ไม่มีใครดีกว่า ไปกว่าคุณเพราะว่าสาเหตุที่เรา ไม่เลิกกันกระทันหันตอนนั้นคือยังไม่ได้เคลียร์ใจกันเลยเนาะอยู่ดีๆเขาก็ต้องไปทำงานหรือว่าต้องไปจากเราไปอะไรเงี้ยเนาะคนคนนี้เนาะคนคนนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์มาให้เรานะโอ้โห ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะเอาคนใหม่คนเก่าหรือว่าไม่ว่าคุณจะเลือกใครก็แล้วแต่ดีหมดเลย ดีหมดเลยดีมากๆเลย ดีมากๆเลยเลือกเอาเลยนะคะเลือกเอาเลยเนาะจะเอาแฟนเก่าหรือจะเอาแฟนใหม่ได้หมดเลยเพราะว่าความรักครั้งนี้มันเป็นความรักยังไงรู้ไหมคะมันเป็นความรักแบบโอ้โหสร้างครอบครัวเลยค่ะถึงขนาดวิวาเลยถึงขนาดวิวาแล้วเขาจะรักคุณคนเดียวแล้วไม่เอาคนอื่นเลยมาแบบเซอร์ไพรส์นะคะโอ้โหกองนี้ก็แฟนเก่ามาแรงอีกแล้วค่ะคนคุยเก่าหรือว่าคนที่เคยมีเป็นครอบครัวกันมาก่อนเนาะคนที่เคยมีความสุขด้วยกันมา กลับมารอบนี้กลับมา ปรับปรุงตัวเนาะเพราะว่าไปเจออะไรที่แบบหนักๆมา ไปเจออะไรที่แบบหนักๆมาไปเจอความรักความซ้อนความสัมพันธ์ด้วยความที่แบบเขาเรียกว่าเขาไม่ทันเขาไม่คาดคิดเนาะว่าเขาจะต้องไปเจออะไรอย่างนั้นเนาะ อ่ะถามว่าความรักครั้งใหม่ ที่เขาแอบชอบคุณเนี่ยเขาชอบคุณขนาดไหนโอ้เขาชอบคุณมากเขาบอกเลยเขาทุ่มเทมากกับคุณนะคะเขาทุ่มเทมารอบนี้บอกเลยว่าสายเปย์เปย์มากเปย์มากจะให้แต่งก็แต่งเพราะว่าเขาแอบส่องคุณทุกวันเขาบอกว่าคุณคุมหัวใจเขาอ่ะโอเคสำหรับคนกองที่3จะเอาคนเก่าหรือว่าจะเอาคนใหม่เขาบอกเลยว่าปังมากเพราะคุณเรียนรู้หมดแล้วคุณรู้ว่าอะไรคืออะไรอันนี้คืออะไรคุณไม่ได้คาดหวังกับความรักแล้วถ้ารักก็คือรักถ้าไม่ก็คือไม่คือคุณปล่อยวางได้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะขอบพระคุณค่ะบ๊ายบาย